ต่อไป23การบ้านนะครับวันนี้การบ้านน้อง4ข้อแล้วนะต่อไปข้อ24น้องพี่สอน คณิตศาสตร์เรียนเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องจำด้วย สู้ๆนะครับน้องต่อไปนี้จะเป็นแนวโจทย์ที่ยากขึ้นในข้อ24พี่ครับข้อ24 x มันอยู่เป็นตัวส่วนพี่ทำยังไงครับ พี่ครับข้อ24 x มันเป็นตัวส่วนพี่ทำอย่างไรครับ น้องๆมาดูนะครับว่าพี่จะทำอย่างไร พี่จะทำอย่างไร ฉันทำได้อย่างไร ฉันทำได้อย่างไร หน้า126ข้อ24นะครับ สมการแรกคือเศษ2ส่วน x บวกด้วยเศษ3ส่วน y แล้วมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เรียกว่าสารที่1ครับโจอี้ ต่อไปครับ เศษ3ส่วน x บวกด้วยเศษ4ส่วน y ครับโจอี้ มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3ครับโจอี้ พี่จะพูดแนวโจทย์นี้ซ้ำอีกทีนึงนะครับแนวโจทย์นี้เขาเรียกว่าแนวโจทย์ที่ ตัวแปร เป็นตัวส่วน ตัวแปรเป็นตัวส่วนตัวแปรเป็นตัวส่วนโยก ถ้าตัวแปรเป็นตัวส่วน มันเป็นแนวโจทย์ที่เดี๋ยวน้องเจอแน่ที่โรงเรียน JUM จำมาแวว แนวโจทย์นี้ตะกี้พี่เรียกว่าตัวแปรเป็นตัวส่วน ตัวแปรเป็นตัวส่วน แนวคิดก็คือทำตัวเศษของตัวแปรที่จะกำจัดให้เท่ากัน ทำตัวเศษแต่พี่จดให้นะแต่พี่จะพูดซ้ำก่อนทำตัวเศษของตัวแปรที่ต้องการกำจัดให้เท่ากัน เช่นอะไรอะน้องเนี่ยเช่น ถ้าน้องการกำจัดเองกันน้องก็เอาตัวเศษก็คือ2กับ3ไปหาคอรนอมันได้6น้องก็แค่คูณด้วย3ไอ้นี่ก็คูณด้วย2แล้วไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็น6ส่วน x ลบกันมันก็หมดไป พอลบกันแล้วหมดไปมันก็จะเหลือแต่ y แล้ว มันก็เหลือตัวแปรเดียวแล้ว พี่เชื่อว่าคิดในใจนี้หลายคนยังนึกไม่ออกเดี๋ยวพี่จะเขียน ตัวแปร นะเป็นตัวส่วนตัวแปรเป็นตัวส่วนตัวแปรเป็นตัวส่วนนะตัวแปรตัวส่วนนะครับนะหลักการทำคือทำเศษ ให้เท่ากัน อันนี้ต้องจำนะครับตัวแปรเป็นตัวเศษ โทษทีตัวแปรเป็นตัวส่วน ทำตัวเศษของตัวแปรที่ต้องการกำจัดให้เท่ากัน ข้อนี้พี่จะกำจัด x โชว์2กับ3โย่ คอรนอมันคือ6เทแล้วครับโจอี้เสยหล่อ นำสมการที่1ครับ คูณได้อะไรครับโจอี้ คูณได้3ครับโจอี้ เวลาคูณต้องคูณทุกคนครับโจอี้3คูณ2ครับโจอี้ กลายเป็น6ส่วน x ครับโจอี้3คูณ3ครับได้9ส่วน y ครับโจอี้ เด็กดี4ย2 3คูณ1ได้3ส่วน2ครับโจอี้ นี่คือการเอา3ไปคูณทุกพจน์3 2 6 3 3 9 3 1 3ส่วน2เหมือนเดิมนั่นแหละ เรียกว่าสารที่3เนี่ยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำไอ้3นี้ให้เป็น6ครับโดยการคูณด้วยอะไรครับ3คูณอะไรได้6ครับ2เก่งมากครับเด็กนครสวรรค์ สมการที่2คูณด้วย2จะได้2คูณ3ได้6ส่วน x 2คูณ4ได้8ส่วน y 2คูณ1ได้2ส่วน3เรียกว่าสมการที่4เดี๋ยวเราจะเอาสมการที่3กับสมการที่4มาลบกันโอ้โอมันก็จะหมดไป เห็นไหม มันก็จะหมดไป เปลี่ยนตัวนะครับ นำสมการที่3ลบด้วยสมการที่4จะได้เป็น6ส่วน x ลบ6ส่วน x สีแดงนี้หมดไปเหลือ9ส่วน y ลบด้วย8ส่วน y ด้านขวาเหลือเศษ3ส่วน2ลบด้วยเศษ2ส่วน3เหลือ15นาทีครับไหวนะ สบายมาก9ส่วน y ลบ8ส่วน y ปามี่ส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาลบกัน9ลบ8เหลือ1 1ส่วน y ปามี่คอรนอของ2กับ3คือ6ทำตัวส่วนให้เป็น6ตรงนี้เป็น2คูณด้วย3ทั้งเศษและส่วน3 3 9 3 2 6คูณด้วย2เศษและส่วน2 2 4 2 3 6มันกลายเป็นเศษ1ส่วน y เท่าไรน้อง เท่ากับอะไรเศษ5ส่วนอะไร ส่วน6ใช่ไหม น้องก็คูณไขว้เลยกลายเป็น6คูณ1ได้6 6เท่ากับ 5y y จึงเท่ากับย้าย5ไปเป็น6ส่วน5 ช้อยไหนน้อง6ส่วน5 6ส่วน5มี2 choice คือ choice 1กับ choice 4น้องอยากรู้ว่า choice 1หรือ choice 4น้องก็แทนลงไปในสารที่1 2หรือ3ก็ได้ หรือ4ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะแทนลงไปในสารที่1นะ เดี๋ยวพี่จะแทนลงไปในสารที่1นะขอใช้ปากกาสีแดงกระดานไม่พอ ตอบนี้นะ ใครมีอะไรไม่เข้าใจถามนะครับ แทน y เท่ากับเศษ6ส่วน5แทน y เท่ากับ6ส่วน5ลงในสมการที่1จะได้2ส่วน x บวกเศษ3ส่วน y y คือเศษ6ส่วน5เท่ากับเศษ1ส่วน2กลายเป็นเศษ2ส่วน x บวกด้วย3หารด้วย6ส่วน5เปลี่ยนเป็นคูณด้วย5ส่วน6หารด้วย6ส่วน5เปลี่ยนเป็นคูณด้วย5ส่วน6หารด้วย6ส่วน5เปลี่ยนเป็นคูณด้วย5ส่วน6 3 1 3 3 5 15ได้เศษ5ส่วน2ย้ายข้างเป็น2ส่วน x เท่ากับเศษ1ส่วน2ลบ5ส่วน2ลบกันได้อะไรน้อง2ส่วน x เท่าไร ลบเศษ4ส่วน2น้องคณิตศาสตร์น้องได้อะไร เต็ม20ได้อะไรครับไม่บอกแสดงว่าน้องได้เยอะนะ ไอ้จ่าลูกศิษย์พี่แบงค์นี้ top เกือบทุกห้องเลยไอ้จ่ายอสอนี้ลูกศิษย์พี่แบงค์มาเลยที่ top โอ้โหภูมิใจจริง1คูณ2ได้2ครับ เท่ากับลบ 2x ครับ x เท่าอะไรครับ ลบ1ครับโอ้โห คำตอบข้อนี้คือ x เป็นลบ1นะครับ y เป็น6ส่วน5คำตอบคือช้อย4นะครับเรียบร้อยน้องนี่ x ลบ1 y 6ส่วน5ช้อย4ต่อไปนะครับ